สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันแล้วนะครับกับผมไนโก้ สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับ วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2567 นะเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้เรามา ชำ กิ่ง ต้นลูกหว้านะครับ เป็นไม้โบราณหน่อยไม่รู้คนรุ่นใหม่รู้จักไหมคนรุ่นเก่านะรู้จักครับต้นลูกหว้าอันนี้เป็นต้นลูกหว้ายักษ์นะลูกใหญ่ ผมไม่รู้ว่าเขาเอาพันธุ์มาจากไหนแต่ลูกเขาใหญ่มากเลย โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ เป็นกิ่งตอนะที่ผมตอน จากพี่เขาเอาปลูกไว้ผมก็เลย ไปขอตอนเข้ามา ผมใช้กระถางไซส์นี้นะ เบอร์ 6หรือเบอร์ 8เนี่ยผมไม่แน่ใจ นะ นี่คือกิ่งตอนที่ผมตอนมา รากออกมาเยอะเท่าไหร่แต่ผมไม่รู้ว่า จะเป็นไหมเนี่ยแต่รากเขาก็ได้อยู่อะเพื่อนเดี๋ยวลองชำไว้ก่อน ตอนไว้5กิ่ง เพิ่งออก2กิ่งกิ่งนี้รากน้อยมากเลย มันจะรอดไหมเนี่ย โอ้ ลองดู นะ เดี๋ยวเอากิ่งใหญ่ก่อนแล้วกันเพื่อนๆ กระถาง ดินที่ใช้ชำของต้นลูกหว้าก็ปกติทั่วไปครับผม คือไม่ได้เน้นเฉพาะเจาะจงนะว่าต้องเป็นดินใบก้ามปูต้องอะไรคือเป็นผมอะ ใช้ดินอะไรก็ได้แล้วผมทำให้เขามีความร่วนซุยไม่มากอะผมก็ใส่พวก มะพร้าวสับใบไม้เอ่ย กากกาแฟอะไรก็ได้ครับที่เป็นกากเศษๆนะครับ เสร็จแล้วก็ลองก้นครับ ด้วยใบไม้แห้งๆพอใบไม้แห้งๆพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ สลายครับ เป็นปุ๋ยให้ด้วย เนี่ยลองก้นไปเลย กันดินเขาไหลออกนะเทเข้าไป สองกำมือพอครับเนี่ย นี่ก็มือแถมหน่อย แล้วก็แกะถุงที่ห่อ เจ้ากิ่งตุ้มตอนเรานะ ผมใช้เชือกเส้นเดียวในการ พันในการปลูกในการตอนเลย ดึงมุมนี้หน่อยหนึ่งทีนึงสองฝั่ง ถ้าออกได้มันก็ดีถ้าออกไม่ได้ก็เราก็ให้มีดครับกรีดเขา กรีดตรงโคนเลยตอนนี้มีรากใช่ไหมเราก็หลบเขาหน่อยเอาฝั่งนี้แทน กรีดนำครับเรียกกรีดนำเพื่อเราฉีกถุง ได้ง่ายขึ้น เนี่ยพอฉีกได้ปุ๊บเราก็ดึง ประคองเขาหน่อย พอตุ้มตอนมันจะหลุดได้แล้วประคองเขา ไม่ได้ฝั่งแล้วอีกฝั่งมันจะง่ายขึ้นเนี่ยก็ฉีกเนี้ยมันจะง่ายแล้ว เนี่ยก็ดึงมันจะง่ายดึงแล้วง่ายแล้ว จะยากครั้งแรกเนี่ยนะ เวลาเขาโอเคอยู่นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นป่ะไม่ นี่คือครั้งแรกนะที่ผม ตอนต้นลูกหว้านะ เห็นลูกมันใหญ่ได้ปลูกดีครับ เห็นโพสในเฟซในต่างๆเขาโพสว่าขายได้ผมก็เลย บ้านเราก็ปลูกประจำนะ แต่เราไม่เคยขายไงแล้วลูกมันก็ไม่ใหญ่มากไงแต่ต้นเนี้ยลูกเนี้ยเขาบอกใหญ่มากเลย ก็เลยขอกิ่งตอนกิ่งเข้ามาไม่ขอ ตอนกิ่งมา แต่กิ่งมันยาวมากเลยกิ่งนี้ เดี๋ยวไปชำมาต้องหาที่ผูกยึดเขาหน่อย งั้นลมพัด แทนที่จะเป็นกระต่ายแน่เลยตอนนี้ ดินกบให้เต็มกระถางแล้วกดทีเดียวนะเพื่อนนะ นี่ กดแล้วให้มันเหลือช่องว่างเนี่ย ระหว่างกับปากกระถางกับดินเนี่ยสักเนี่ย1 นิ้วพอเนี่ยทีเนี้ยเพื่อให้น้ำไหลปุ๊บมันเขาก็ขังช่วงนี้แล้วให้ลงข้างล่างนะ เสร็จแล้วนั่งกิ่ง โอเค กิ่งนึง อันนี้เราไม่ใช้อะไรไม่ใช้ใบไม้ก็ได้ใช้เนี่ยครับถุงพลาสติกหรือเศษอะไรก็ได้เนี่ยวางก้นก็ได้เพื่อนๆไม่ได้แคร์เลย วางไปเลย เศษใบไม้ เนี่ยวางไป เราแค่กันไม่ให้เขาดินไหลนั่นแหละ ดินแข็งเนี่ยก็ออกก่อน เนี่ยแค่อยู่ก้นๆพอแล้วแกะกิ่งครับ ดึงครับเนี่ยฮะ นี่เองเพื่อน ออกไหมถ้าออกก็ไม่ต้องกรีดถ้าไม่ออกก็ต้องกรีด ไม่ออก ตรงมุม คนต้นครับแล้วให้เฉียงเฉียงมา พยายามเน้นอย่าให้โดนรากเขาให้ดีสุดแต่โดนรากก็ได้นิดหน่อย พอได้แล้วปุ๊บก็ฉีกครับ รากเขาไม่เยอะตอนนี้50-50เนาะ อาจจะไม่เป็นนะเนี่ย รากเขาน้อยอยู่นะตอนนี้50-50ตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ลองปลูกไว้ครับ ไม่เสียหายอะไรเพราะกิ่งตอนเราตอนเองไง ไม่ได้ซื้อมาเราก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากมาย เป็นก็เป็นไม่เป็นก็ตอนใหม่ พอเราทำเป็นอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปยึดติดว่าโอ้ย ตอนกิ่งตายอะไรเงี้ย ทำได้ตลอดครับเพื่อน กดพร้อมๆกันนะกดเขาลงไปพร้อมกับตุ้มตอนอ่ะเขาจะได้ไม่หลุดจากตุ้มดินถ้าเกิดเรากดแยกๆมันจะหลุดเนี่ยฮะ ก็เหลือข้างเหมือนเดิมครับที่บอกเหลือข้างคอกๆไว้ หน่อยนึง เพื่อให้น้ำเขาขังตอนลดนะ ไม่ไหลออกไปจากกระถางทีเดียวเลยเท่านี้ครับเพื่อน ประมาณนี้ครับผมกับ ชำ ต้นลูกหว้านะก่อนลงปลูกจริงนะ กะว่าประมาณสัก พฤษภาครับผมก็ปลูกจริงก็นี่ประมาณมีนาเมษาพฤษภาก็พอดีครับ2 เดือน รากขึ้นมากขึ้นถ้าเขาฟื้นนะตอนนี้ถ้าไปเป็นได้นะแต่ตัวนี้ไม่เป็นอยู่แล้วตัวนี้50 50ประมาณนี้ผมกับ ทำ ต้นลูกหว้าลูกใหญ่นะเพื่อนนะ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามก็ได้นะครับ ยังไงก็จะทำคลิปมาลงในช่อง YouTube ของผมไปให้มากขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็งานหลายอย่างก็ไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่ โอเคครับผมนั้นขอจบแค่นี้ครับผม ไปครับสวัสดีครับ